ของผมระเบิดเลยชาร์จระเบิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เฮลคา24ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เครื่องยนต์หนักนะครับ เป็นรถใหญ่ไดชาร์จเสียนะครับ อยู่ที่ระยอง ทางทีมงานก็ได้ส่งช่างไปช่วยเหลือนะครับ ไปเปลี่ยนไดชาร์จให้ลูกค้าถึงที่นะครับ ถึงไกลแค่ไหนเราก็ไปนะครับ ช่างก็พร้อมประสบการณ์ก็เปลี่ยนไดชาร์จให้ใหม่หนึ่งลูกครับ เป็นรถ 24 โวลต์ไดชาร์จ 24 โวลต์ เปลี่ยนเสร็จจะทดลองระบบเช็คการชาร์จ แล้วก็การทำงานนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ก็ปิด job งานนี้ได้นะครับ เพื่อนๆมีรถเสียแจ้งได้ครับ